การออมแห่งชาติหรือว่ากอชครับจัดงานสลากกอชนวัตกรรมใหม่การออมนะครับณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ภายในงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ 15 หรือว่า MoneyExpo 2025 หาดใหญ่ กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการหวยเกษียณที่มีแนวคิดในการสร้างโอกาสการออมให้กับคนไทย ผ่านสลากขูดดิจิตอลจำหน่ายในราคา 50 บาทต่อฉบับครับ ซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชันกอชได้สูงสุด 3,000 บาทต่อเดือนหรือว่า 60 ฉบับครับลุ้นรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ล้านบาทเนี่ย 5 รางวัล รางวัลที่ 2 1,000 บาทเนี่ยถึง 10,000 รางวัลครับ ก็รางวัลพิเศษกรณีไม่มีผู้ถูกรางวัลเนี่ยก็จะสะสมเป็นวันแจ็คพอตในงวดถัดๆไปดูถูกรางวัลครับจะได้รับเงินรางวัลผ่านระบบพร้อมเพย์ทันที ส่วนเงินต้นเนี่ยจะถูกเก็บสะสมเป็นเงินออมครับเมื่ออายุครบ 60 ปีจะได้คืนทุกบาททุกสตางค์บวกกับผลตอบแทนของการลงทุนเข้าไปอีกนะครับโดยหากผู้ซื้อเนี่ยมีอายุมากกว่า 60 ปี สามารถซื้อได้โดยเก็บออม 5 ปี แล้วก็ซื้อซ้ำรอบละ 5 ปี ตรงนี้นี่คล้ายๆ RMF เลยนะครับ